สบายดีพ well, ar, ah, right. ี่น้องวันนี้ก็มาขุดขอกกับมวยบันดอนเลยเนาะพี่น้องจะมวยสิพาพี่น้องไปคุณแม่ขนนุนเนาะสบายดีพี่น้องกับแม่เดียวมันใช่ภาษาเนาะอันนี้สบายดีพี่น้องเป็นตัวเน้นเลเนาะโอ้แม่ขนนุนแดงพี่น้องชนอรือบ่ยังบ่จักจยกบ่ถึงโตงามอันนี้เนาะ มันขนุนแดงไข่และย่านี่ย่งนี่มันอ่อนมันน่ากะเือน้นตกนะบาหน่อยขุดเป็นอยู่บ่บาหน่อยอ่ะขุดดูครับขุดดูลูกลูกประสาทนอพี่นอร้านสมวยร้านบักควันขุดขุดขุดบุเมนซ้ำไอ้กี้ยัน สร้างมาคุดตำอิดเนาะคุดตำอิดค่ะเจ้าบอกนี่เดียวแตงหูแมงขนุนุมาสร้างไปเบิ่งโอ้ยมีแต่หูแมงขนุนออกมาสร้างนะแค่ทิ้งน่ะมันติเป็นแตงหูลงเลยใช่ไหมมาสร้างไปเบิ่งมันใช้ก็โอ้ยมีแต่แมงขานุโตงามอลิซี่น้องบุษบ่อนี่ตัวเดียวยามนี้มันบุษบอนะ่รู้ว่ามันบุทันหรือบุนบ่อะ บ่ปกติพักกะสั้ไร้ยหนาไปต่อพี่นาเอร์หาคุดโมมนบควบอยากเห็นอะไรเนาะมีชาปุ้ยหน้าดคือคุดมาอืมยี่ห้อย่างไปเบิกับพี่เนาะคนคุดู่ได้ยี่บ่เห็นบอเปะ Quay à, nhạc, bóc ừ. nếu đại khoe bên này quay chị nó. ôi tui nó nữa nữa. Sót nữa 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 nọ, nữa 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 แผ่นขั้วไอโบโบมันออกบ่อนี่นะมีบอกมีคือกันต้องขั้วโบเนี่ยตะกี้ปลาชังเราปลาชังโบจักนั่นมันออกนี่นี่พี่น้องเห็นนี่แล้วทูซ้อนเะนื้อตัวโสนูปวกทูปวกทูปวกว่ะม่ได้ซ้อนซ้ามป่วงยิ่งขึ้นมากจะได้ว่าทูนี่ชิเป็นทูพิเศษแบาทูปวกพี่เนาะทูซ้อนข้าซมเนี่ย เห็นยบ้น้อยเมนบ้าสานี่นี่นะบ้าน้อยบ้เขียนหรือไงคอนตมกใหม่อนรบอโต๊กล้าเช่อป็นแบบั่จเด้อือไงโตพนอนี่นี่ เสียงกบหรือเสียงอื่นเสียงอ่างห้องฉนันกป็นด้วยเสียงเขียดมืออืมปลาดินอยู่ไกลแท้เลยมันมาจากเห็นควายมันคนตกใหม่เด้ตามภาษาอังไปพี่เนาะมันคนตกใหม่โบอย่าเทียนพี่เนาะ ห้าไปเยเรื่อยจนอยากเข่าไปเลยจังเมื่อเนาะถ้าก็ปั่นเข่าก่อนจงังมากพี่น้องเดย๋ยวนม่เห็นบ้าน้อง เบานอยคุณพี่คุณน้อเสร็จแล้วครับเป็นมามาน้ำหองอยู่บ่กรี่นมาค่ะนี่เขยังบิเทงอยู่แมนจะบอกฮู้ในขนนูันมัน เ็นอยู่หลึกบู่สิแอูสียเฮียสูสียพี่น้อง มาลินะนนยนนะท่านเด็กโตเลยปารินสาโตลยปาินเลให้ซ่กระสาไปรลายเต็ล้ประมาณสามสีรนี่แมนุเออแมนเย็อุม่อ อันนี้เค่เขียนใค่เขียดหม่วะอือคนตกมือคืนนี่พี่เนาะนนำข้างน้องน้องหลอกแจกเล็กแจกใครอีกวะ ยังไม่ได้เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเปรอะเ็นนี่แหละเปรอะนมานในี้พี่น้องเปรอะสกุลได้ครับพระเ่้าแม่แม่ลูกแม่หัวแค่นางหล่อต่อไปบุ นี่นะปลาแ่ลายโตได้พี่เนาะชีโตเลยตื่นลเนาะตื่นตกอือหางบกสนพูประมาณอนไหอรใหกรไดซ้ำโตได้ปลาแา่ภูบมาดได้หาได้ชาโตเลยพี่เนาะาลรภูมานี่ได้ซ้ำโตาะล่ได้ซ้ำโตเหนิซาปุหน้าได้โตตุดนน้ำ บอน่ออกับขึ้หน้ากับยักษ์น้ำดมายเเจ้าอย่างเข่าลุกหน่อยขาาลุกหน่อยข้าหนองดากินได้ลุกล้วเอาไหนบองน้ำตลกมีแล้วว่า กับบอลบุญเนาะบุใด้สบาเขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะขอฝากกดไล์กดแชร์กดติดตามเลยได้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สมวยเนาะเก็บกิปต่อไปเยาทาเบิ่งบัดเมื่อเนาะพี่น้องก็จะได้ไล่ได้น้อยสุดได บ่ปลาอันใดหลายอยู่บ่เออได้ลายอยู่เด้พี่น้องเด้อเด้อปาสัเสือให้บิ่งเดอุ้ยเหี้ยน้ําอีกพี่น้อง่ถผักตีผักตาพี่น้องเอ้ยสิไปอได้นี่นปมทุกอย่างเฮ็ดเอาได้กินได้แน่นี่ฮะมีเมนูยังแน่เฮ็ดได้นี่อนได้นี่เมื่อแล้วก็สิขัวให้ลูกแน่แล้วก็มางสิเฮ็ดจํากินจไปเบิ่งนํากันเนาะาัแนวใดจ้ํากินก็ได้พี่น้องพี่น้องอันนี้คงมวยพี่น้อง หลายบ่หลายเดี๋ยวสิไปเบิ่งของปลาแหลกกับปลาลิ้นเนาะอันนี้เฮาก็ย่างเมื่อพี่น้องเอ้ยสิฮอดก็สิฮอดเทือนแหละาน้อยคือหยงพี่น้องบน้อยนี่ได้แต่มม่วงพี่น้องเอ้ยแนวม่วงสุกเสียบกระทุนักกระทุนก็เสียลุบๆบ่น้อยนี่ลุบแล้วางหากินโไปบ่ได้ สองคนนะได้ลายพี artery, ่น้องปลาลินกับตะาเละนี่เขาจะไปเบิ่งเบิ่งของปลาลินพี่น้องปลาลินก่อนลายบอกพี่น้องปลาลายอิ่มนึงลายคงคงเท่าอยู่ดอกลายกลัวบ้าเออนักจนโจเบิ่งของปลาเละของใหญ่แลนี่พ่อแม่สปุยนี่พี่น้องเอ้ยัลายเนอนเบิ้งเบิ่งเบิ้งว้ายจก เก็บใส่ของของเองหรอบ่ป้าเท่านมึดของไี้จังเป็นจังสีบะนี้มานำกันกางกระายนั้นเนี่ยผลใดเสียมใหม่เลยพี่นุ่รับรองวันแน่นอนโลดมันน่ผลใดเสี้ยมใหม่น้องเสียมคนบุกเสียมหมู่มากระไม้ดวงออนดัามกระไม้ม่แต่เนี่ยม่พม่ก็ผลจังมันไปร้างก็ทีบมาในเสียมเหรียญ มากระเกากระเกากระเกากระไพรกระไพรกระตาเพื่อสิเดตีนน่ะพี่น้องอย่ามันหลักไปมาวันนี้สมมติกับที่เขาจ็บจบคลิปที่เพียงคนนี้เนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเมื่อบันดอนเนาะเป็นกำลังใจให้สมวยเห็ิคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี Bye,